ท้องฟ้าสดสวย พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก
ฤทธานุภาพ
ฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์และด้วยพระหัตถ์ซึ่ง
เหยียดออก
เหยียดออกของพระองค์สำหรับพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกิน
ยาก
เยเรมีย์บทที่ 32 ข้อ 17 You have made the heaven and earth by your greatness power. Nothing is too far for you. Jeremiah chapter 32 verse 17. Blue sky on a warm summer day. Isn't it nice to be outside with your friends? It's fun to lie on the grass and look up at the blue sky and fluffy white cloud. Isn't it amazing to think about God creating such a beautiful world? Only God could be powerful enough to make the sun and the wide open skies. And you get God, how did you make the sky blue? You so powerful and wonderful too. ในวันที่อากาศดีจะดีสักแค่ไหนนะ ถ้าได้ออกไปเล่นกับเพื่อนๆ คงจะสนุกที่ได้นอนลงบนพื้นหญ้า มองขึ้นไปบนท้องฟ้าดูเหล่าก้อนเมฆมุ้ง
นุ่ม
นุ่มๆ และมันน่าอัศจรรย์ใจเมื่อลองคิดดูว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกที่สวยงามนี้ได้อย่างไร มีแต่พระเจ้าผู้ทรง
ทรงฤทธิ์
ฤทธิ์เท่านั้นที่สามารถเปิดท้องฟ้าให้แสงสว่างส่องลงมาได้และให้เราได้
ชื่นชม
ชื่นชมพระเจ้าค่ะ พระเจ้าทำให้ท้องฟ้าสดสวยได้อย่างไร เพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่มีฤทธานุภาพ
เกรียงไกร
เกรียงไกร Everyone, bye.